สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคย Satupdate on Ground ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนทุ่งสองห้องนะคะ อย่างที่นัดกับคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยนิกจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยเรื่องของการติดตั้งเลยนี่ทีมงานเราก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ เพราะอย่างที่บอกเขามี support ไว้อยู่แล้ว ถ้าลูกค้าเดินมาพูดคุยแล้วตัดสินใจซื้อ เราก็มีทีมช่างอย่างนี้ออกไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แถมเสื้อยืดอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าลูกค้านะคะที่มาซื้อชุดจานดาวเทียม พี เอส ไอ โอ เค ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง บ้านเขาจะเป็นแบบไหน ตามไปดูเลยค่ะไปพร้อม ช่วยถือไหม ไป คุณผู้ชมค่ะ เดินเดินมาเหมือนจะหลงทางนั่นไง <laughs> ผิดผิดผิด โอเค นี่วันนี้เขาได้ลูกมือเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยนะ <laughs> ใช้เวลาไม่นานค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาก็ติดตั้งเสา เก้าสิบ องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะขึ้นใบจานติดตั้ง แอล เอ็น บี เดินสาย เดี๋ยวบ้านนี้เนี่ยเขาก็จะได้รับชมช่องทีวีดาวเทียมจากจาน พี เอส ไอ โอเค ของเราแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ก็คือการออกบูธโอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ เดี๋ยวเทปหน้านะคะ หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดู หรือว่าอัปเดตนะคะ การออกบูธของทีมงาน พี เอส ไอ ที่ไหนต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอเคทุกที่ <laughs>